ประจำก็คือยังมีงานทำอยู่ ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าคนที่ยังไม่มีงานทำอะค่ะ ก็เลยเจียดไปให้ฝั่งที่เขายังไม่มีก่อน
ไม่มีปัญหา
ก็ happy กันทั่วหน้านะฮะคุณกมลพร่
ใช นี่อุ้ยคุณถ้าเรากินแบบดีๆนะคนเดียวสาวโสดนะอยู่ที่เป็นอาทิตย์เลยนะ
ครับ ฮะ นั่นก็เหมาะกับคุณเลย
ลงไม่ทัน
นะฮะสาวโสด
<laughs> ลงไม่ทัน
ฮะคุณผู้ชมครับมีข่าวดีจาก CP Foton มาฝากกันนะครับคุณผู้ชมโดยนายกฤษณะเศรษฐธรางกูลนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
CP Foton เซลผู้นำเข้าและจำหน่ายรถเพื่อการพาณิชย์ในประเทศไทยนะครับท่านบอกแบบนี้ว่ามันเป็นข่าวดีมากนะคุณผู้ชมทาง CP Foton เนี่ยได้รับข่าวดีมาจากบริษัทโฟตอนมอเตอร์จำกัดจากประเทศจีนซึ่งเป็นบริษัทร่วมลงทุนของ
ค่ะ
CP Foton นะครับว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยโฟตอนมอเตอร์มียอดขายรวมทั่วโลกทั้งหมดนะฮะ 680,200 คันเพิ่มขึ้นถึง 26% ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์กันเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการประกาศศักดาของโฟตอนมอเตอร์กันเลยก็ว่าได้ครับ CP Foton เองก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับในปี 2563 ที่ผ่านมา CP Foton สามารถปิดยอดขายได้สูงถึง 195% เมื่อเทียบกับปี 2562 เรียกได้ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดกันเลยละครับถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 อยู่บ้างแต่ CP Foton ก็ไม่เคยหวั่นครับพร้อมเดินหน้าสู้กันต่อฮะส่วนในปี 2564 ทาง CP Foton ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 600 คันซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ท้าทายเป็นอย่างมากครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือปัจจุบัน CP Foton มีโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการที่เปิดตัวและพร้อมให้บริการอย่างเต็มรูปแบบถึง 3 แห่งด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ CP Foton สระแก้วบริษัทวัฒนานครจำกัด 2 CP Foton บุรีรัมย์บริษัท CK and Sum Motor จำกัดและ 3 CP Foton นครสวรรค์บริษัท GPN Industry จำกัดโดยลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook CP Photon หรือว่าที่ www.cpphoton.com ครับ CP Photon รถเพื่อการพาณิชย์ที่ตอบโจทย์ธุรกิจทุกประเภทพร้อมขับเคลื่อนด้วยคุณภาพระดับ World Class จาก CP ครับ
โอ้โห
ฮะ
ข่าวดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะต้องแบบรีบเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะทดลองขับ CP 4 ตอนนี้ก็ติดต่อแอดมินเข้าไปได้นะคะทางเว็บไซต์ค่ะ
ครับ
พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะ จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งวันนี้หลายคนจับตามองมาก จับตามองเรื่องอะไร เดี๋ยวไปสังเกตดีๆนะ สาวท้องแก่เขาไปต่อคิวแบบเนี้ย
ฮะ ฮะ
คือเป็นวันลงทะเบียนนะคะ ให้กับคนที่เขาอยากจะขายลอตเตอรี่ในพื้นที่จังหวัดเลยเป็นแหล่งเลยอะแล้วระหว่างที่สาวท้องแก่เขาต่อคิวอยู่คุณ
ครับ ฮะ
น้ำคร่ำแตก
อุ้ย
คลอดลูก
แล้วลูกอ่ะชื่อน้องอะไรรู้ไหม
น่ารัก